อีโตนเพิ่นจ้างเพิ่นบ่ดับเบ้าดี กูว่าต้มเพิ่น
ครอบตรงไหนครับ
ครอบครอบตัวใบนะครับ
ครอบตรงนี้
ครอบครึ่ง
อ่าครึ่งหนึ่งเป็นเหล็กครอบกันสะบัดโดนตัวเองจะมีโดนยาครับ
อืม
อันนี้ใบผิดแล้วตัด
อืม
ใบเนี่ยมันหมุนเร็วครับ
อืม
เวลามันสะบัดมันจะเด้งเด้งขึ้นมา
อืม
ถ้าตัดอย่างเงี้ยมันจะเด้งขึ้น เวลามันโดน เหล็กเลาะอะไรเงี้ยมันจะเหนียวจะเกาะไง
อืมอืมอืม
พอมันสะบัดปุ๊บมันจะโดนแขน
อืม
แต่ขึ้นอยู่กับว่ากรณีท่าตัดเนี่ยจะตัดท่าไหนแค่นั้นแหละครับ
อืม
ถ้าเกิดตัดไม่ถูกท่าก็อย่างเงี้ย มันจะมี safety ของมันอยู่ตรงนี้ แต่เผอิญไม่มี
อืม
ก็เลยต้องโดน โดนเองเพราะอุบัติเหตุ
อืมก็เลยเหวี่ยงใส่เลย
ครับเบี่ยงใส่ ก็จะโดนตรงนี้ขาด
นั่นแหละ
เส้นเลือดใหญ่ขาด ใต้รักแร้ แผลยาวอยู่นะประมาณสักสิบห้าเซนได้
อืม
ครับผม ก็ยังมีรอยเลือดอยู่เลย
ของที่ไหนพี่
ของเอ่อ อืม นอนเพิ่นนอนอยู่นี่มั้ง โอ้ขานมาเนาะ อืม
มันเป็นนอนหรอกหน้านางนางที
ยิ้มหน่อยค่ะ
ตกบ่ตะวันออก เหนือใต้ วางแล้วก็ เอาทรายเอาทรายรองก่อน อิฐวางเสร็จปั๊บเนี่ย เดี๋ยวรอเข้ามา
นั่งนี่ นั่งรอ ถ่ายรูปด้วย
นั่งนี่สั่งเลย
แดงต้องไปไปต้องแดงจ้า